ตัวสินค้าใหม่บริษัท
เพิ่มความมั่นใจอีกนิดนึงค่ะไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเป็นแพทย์ผิวหนังนะคะ
Dr.jill รับชมให้จบคลิปนี้นะคะ
ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยว่าส่วนประกอบในนี้เนี่ยเรามั่นใจได้จริงๆ เพราะส่วนประกอบที่มีคุณภาพ มีงานวิจัยรองรับนั่นเองค่ะ เรื่องหลักๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยภายใน 28 วันค่ะ เป็น NovoRetin นะคะ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวขึ้น 20.4%เลยค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยนะคะมีความแน่นเพิ่มขึ้น 13.8% ภายใน 28 วัน เอกสารรองรับขนาดนี้นี่ไม่เชื่อแอปก็ต้องเชื่อเอกสารแล้วนะ ไม่ต้องรอให้ถึง 28 วันนะคะ ก็รู้สึกได้ค่ะถึงความนุ่มชุ่มชื้น ถึงความยืดหยุ่นของผิวค่ะ Dr.jill Advanced Cream
สวัสดีค่ะวันนี้เบ้นขอแนะนำนะคะบริษัท Dr.jill พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะคะก็จะเป็น Dr.jill Advanced Cream
ทุกผลลัพธ์ผิวรับรองด้วยงานวิจัยเรื่องหลักๆเลยนะคะ
ตัวนี้ผ่านการรับรองมากกว่า 100 ผลการวิจัยนะคะ
ก็คือเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยไม่ต้องรอให้ถึง 28 วันนะคะก็รู้สึกได้ค่ะถึงความนุ่มชุ่มชื้นถึงความยืดหยุ่นของผิวค่ะ
และผ่านการทดสอบจากสถาบันกรีนลีฟไม่มีผลสารระคายเคืองหรือว่าไม่มีสารตกค้างนะคะ แล้วก็ลูกค้าประจำจะได้ใช้ครีมนี้ก่อนใครนะคะ เดี๋ยวลูกค้าทั้งปี 2017 นี้จะได้ดูในรายการทีวีนะคะ จะได้ใช้ก่อนใครเลย แล้วก็มีสารสกัด 4 สารสกัดสำคัญ ขนาด 30 ml นะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าก่อนนอน แล้วก็สารสกัดของเขาก็คนละอย่างกับ Dr.jill Advanced Serum นะคะ แล้วก็ตัวนี้ช่วยลดริ้วรอย ลดเลือนริ้วรอย ลดเลือนจุดด่างดำ ผิวกระจ่างใส ลดความมัน กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เติมเต็มความชุ่มชื่นนะคะ เนื้อครีมเนี่ยเข้มข้นแต่ไม่เหนียวเนอะหนะซึมง่ายนะคะ และรวมตัวไฮยานะคะ มากกว่า 8 ชนิด ซึมลึก กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะ เติมเต็มความชุ่มชื่น ค่ะเบนแนะนำด้วยตัวเองนะคะ ใส่ใจลูกค้าอย่างละเอียดคือ ถ้าเรามี Dr.jill Advanced Serum อยู่แล้วนะคะ ให้ลงเป็นขั้นตอนที่ 1 แต่ถ้าลูกค้าไม่เคยใช้ Dr.jill Advanced Serum ก็ให้ใช้ตัว Dr.jill Advanced Cream ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือใช้ร่วมกันก็ได้จะส่งผลยิ่งดียิ่งขึ้นนะคะ เวลารูปแบบอะค่ะใช้เซรั่มให้ลงระดับ 1 ถ้าครีมให้เป็นระดับ 2 ใช่ไหมคะ แล้วลูกค้าก็ตามด้วย Dr.jill Anti Melasma ฝ้ากระที่ลูกค้าใช้อยู่ก็ได้ แล้วก็ปิดที่กันแดดทุกครั้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใช้ได้ทั้งเช้าก่อนนอนนะคะ Dr.jill Advanced Cream โปรเปิดตัวปกติกระปุก1อะ 2,000 กว่านะคะเขาทำโปร 1 กระปุก 990 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นโปร 2 กระปุกอยู่ที่ 1,800 บาท แล้วก็ทุกโปรโมชั่นจัดส่งฟรีนะคะ ถ้ามีฝ้ากระลึกแนะนำเป็น Dr.jill Anti Melasma เข้าไปเสริมนะคะ
ครีมทาฝ้า Dr.jill ที่เป็นกระแสมาแรงในโลกออนไลน์ตัวนี้ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำที่เห็นผลจริง
เพราะตัวนี้เจาะเข้าไปเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำโดยเฉพาะ
และตอนนี้ยอดขายมุ่งสู่ 1 ล้านหลอดแล้วนะคะ จับมือกับ Dr.jill เนี่ยนะคะ 5 ปีเต็มที่คิดค้นตัวนี้ขึ้นมา เพื่อในการลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ และบุ๋มก็ทดลองกับผิวตัวเอง จนเห็นผลค่ะ 14 วันผิวแลดูกระจ่างใส 28 วันฝ้ากระเล็กๆนะคะ ตรงเนินแก้มของบุ๋มนี่มันแลดูจางลงค่ะ ปีมังกรทองปกติ 1 หลอดอยู่ที่ 1,490 บาท แต่วันนี้ใดๆเลยเนี่ยนะคะ ให้ไปเลย 3 หลอดเต็มๆแบบนี้เพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น
สนใจโปรไหนลูกค้าก็ค่อยดูข้อมูลเพิ่มเติมในคลิปนี้นะคะ แล้วก็มาต่อที่จิววิงนะคะ
หนึ่งกล่องมีกี่เม็ดหนึ่งกล่องมี20เม็ดนะครับ ตามผลวิจัยเนี่ยเขาบอกว่ากินแค่หนึ่งกล่องเนี่ยก็รู้เรื่องแล้วกินวันละเม็ดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะแบบอยาก boost อยากเร็วๆก็วันละ2เม็ดครับก็จะใช้ประมาณ
นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ริ้วรอยแล้วค่ะ แล้วก็ผิวที่มันแห้ง ถ้าเราแบบไม่ได้บำรุงจริงๆ ก็อาจจะมีขุยด้วยนะคะ แล้วพอเราลองกินไปแล้วเนี่ยนะคะ น่าจะสักประมาณ ไม่น่าจะเกิน2สัปดาห์นะคะ ก็จะรู้สึกว่าเวลาเราลูบผิวเราก็จะรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยมันรื่นแล้วก็เรียบเนียนขึ้น แล้วก็กระฝ้าของเราเนี่ยนะคะ มันก็จะรู้สึกว่ามันจางลงค่ะ ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองอ่ะไม่อยากแก่นะคะ ไม่อยากให้ใครเรียกป้า อยากจะบอกว่าจีวิงเนี่ยแหละเอาอยู่จริงๆค่ะ จบในกล่องเดียวเพราะเขาครบทุกอย่างแล้วคุณไม่ต้องไปทานอะไรที่มันวิตามินหลายตัวเยอะแยะเลยเอาแค่จีวิงตัว
เป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับผิวโดยเฉพาะนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวแนะนำจีวิงค่ะ
พลอยรู้สึกว่าการที่มันฟื้นฟูของตัวร่างกายของพลอยที่มันเสื่อมเสียไปเนี่ยมันดีขึ้นพลอยก็เลยอยากให้แม่ลองทานทำไมพลอยถึงเลือก UNC รู้ไหมเพราะว่าพี่ยูเขาเป็นคนที่ได้รับรางวัล
มาจาก
นักวิจัยระดับชาติด้วย
ได้มากี่ประเทศแล้วฮะ
ได้มาทั้งหมด 8 ประเทศค่ะ 27 เหรียญทองระดับโลกค่ะ ก็มีอังกฤษฝรั่งเศสและเยอรมันค่ะ
แน่นอนอันนี้คือความแน่ใจอีกสิ่งหนึ่งที่มันต้องทานคู่กันเขาบอกคนเราเนี่ยแก่ลงแก่ลงกระดูกเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมในระหว่างข้อเนี่ยมันจะมีน้ำหล่อเลี้ยงเขาเรียกว่าไขกระดูกมันก็เลยมีการวิจัยทำ UNC Pro Joy ตัวนี้เกิดขึ้นมา
ใช่ค่ะ
UNC Pro Joy ตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรบ้างฮะ
จริงๆ เราวิจัยตัวนี้ค่ะ เพื่อบำรุงข้อกระดูกโดยเฉพาะนะ ล่าสุดค่ะ เราไปวิจัยร่วมกับทางจุฬานะคะ ผลวิจัยจากทางจุฬาค่ะบอกว่าเรานะคะไม่มีสารตกค้าง
ยังแบบเอ้ยมันดีจริงเหรอ พอเดือนที่2ผ่านไปเดือนที่3พี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่พี่หายแล้วเหรอ คือมันหายโดยที่แบบว่าเราไม่รู้ตัวนะคะที่เขาว่าแบบมันช่วยค่อยๆฟื้นฟูของเราเพราะว่าเราก็เป็นหนักได้ใช้สินค้าตัวนี้จริง แล้วก็กินจริง ใครที่มีอาการแบบนี้นะคะพี่ชมขอแนะนำ
ปัญหาผู้ชายผู้หญิงที่เป็นนะคะ ปัญหาเรื่องกระดูกข้อเข่าก็จะมีเซต1เดือนอยู่ที่ 1,900 บาทเป็นจัดโปรนะ เซต2เดือนยังมีโปรโมชั่นนะคะ เซต2เดือนเท่ากับ UNC Calcium Plus 2 UNC Pro Joy 2 แล้วก็มีของแถม 2 ชิ้นอยู่ที่ 3,000 บาท จัดส่งฟรีที่โปรพิเศษเดือนนี้นะคะ ชอบโปรไหนทักกลับมานะคะ